สวัสดีครับเพื่อนๆทีมงานนกเขาใหญ่ ผมตั้มทีมงานนกเขาใหญ่ วันนี้ก็ออกต่อจังหวัดสุรินทร์ครับนี่หมายโดยรอบครับทุ่งนาครับ ข้างทางครับ รถขนฟางครับไถนาขนฟางครับนี่ ช่วงนี้เสร็จนาแล้วก็ขนฟางให้วัวกินครับ หมายครับข้างทางครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ หมายโดยรอบครับ ผมว่าจะไปใส่แถวนู้นครับ ว่าจะไปใส่ทางนู้นครับเอาเจ้าหลิวมาครับ ตอนนี้ช่างเลก็ได้กลับมาแล้วครับมดแดงเยอะครับหมายนี้ครับ เดินกลับมาแล้วครับช่างเลกับตาทอมครับ มาจากใส่กันแล้วครับนี่ เดินมาแล้วครับ หมายโดยรอบครับ เดินมาแล้วครับ เดินมาแล้วครับกลับมาจากใส่แล้วครับ ว่าไงครับนุ่นจิ้งหรีดทอมมาแล้วครับนุ่น มีแต่มดแดงครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทีมงานนกเขาใหญ่ตอนนี้ช่างเลก็ได้อีกหนึ่งแต้มครับนกใหม่ครับตัวใหม่ครับ หนึ่งแต้มครับช่างเลครับ นู่นครับช่างเลท่านนู้นครับใส่ต้นจบกครับ ไม้โดยรอบครับ ช่างเลได้แล้วครับ หนึ่งแต้มครับ ส่วนผมสงสัยก็จะกินแห้วครับ <laughs> ช่างเลครับหนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มช่างเล สองแต้มนะครับตัวนี้ครับนี่นกตัวใหม่ชื่ออะไรครับช่างเลครับ นี่ช่างเลยังไม่ทันตั้งแกะชื่อเลยครับ ชื่ออะไรครับช่างเลเนี่ย ยังไม่ตั้งชื่อเลยครับนกใหม่ครับ ครับนกครับ ช่างเลก็จะลงมาให้ดูครับเสียงอะไรครับช่างเล
กลางกลาง
เสียงกลาง ตัวไหนนี่ตัว บินไปบินมาน่ะนี่ เห็นตีตะไลไปตีตะไลมาครับ สู้กันแล้วครับนกตัวใหม่ครับช่างเลครับ ได้กำขาแล้วครับช่างเล วันนี้ หนึ่งแต้มครับ
โอ้ใจเย็นๆ
เลจะลงให้ดูแล้วครับ ได้กำขาแล้วครับช่างเลครับ ได้กำขาแล้วครับนี่ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม มาจังหวัดสุรินทร์อีกแล้วครับวันนี้ครับ ปีใหม่ครับทางเลเปิด ปีใหม่ฤดูกาลแล้วครับนี่ หนึ่งแต้มแล้วครับ ปีนี้ ครับเพื่อนๆผมตั้มทีมงานนกเขาใหญ่ครับ พาเจ้า ขุนพันธ์ครับนกต่อดินครับตัวใหม่ครับ สาย ซื้อมาจากเพื่อนๆครับขอแบ่งจากเซียนเข้ามาครับ ได้แล้วครับตอนนี้ครับวันแรกครับนี่ ได้แล้วครับเช้านี้ครับนี่ หมายโดยรอบครับนี่ จากคุณพันธนรักษ์เอา เร็วเอาคุณพันธ์เร็ว คุณพันธ์ จะติดสองตัวแล้วครับนี่ตัวนี้ติดก่อนครับนี่ ด้านนี้ครับนี่ นะครับโอ้คืนพันหมดแล้วมั้งครับนี่ แก้ได้ไหมครับนี่ นี่ครับนี่ แต้มแรกครับ เจ้าคุณพันธ์ครับ กองสากจาก อาจารย์นี่ได้ลองแล้วครับนี่ อาจารย์สวย ครับ กองงามกงงามครับนี่ ได้ลองแล้วครับนี่ ได้ครับหนึ่งแต้มครับปีนี้ครับนี่ หลังจากห่างเหินจากการทำคลิปไปนานครับผม ไม่ทำคลิปครับจะขอปลดนกก่อนเพื่อนๆครับ